เป็น ซีวาล์วของอะไรครับ คือมันไม่มีนะ ผมก็ไม่รู้นะผมนะมีคนบอกซีวาล์วมาเลคือส่วนตัวแล้วผมไม่รู้นะครับผมนะว่าซีวาล์วของอะไรนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ จากที่เพื่อนๆดูไปนะครับ จาก EP ที่แล้วที่เราซื้อรถมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าในห้องของเรานะครับ มันมีน้ำมันที่เราซื้อมาแต่ว่าเรายังจ่าย <laughs> ตังค์ช่างไม่หมดเลยนะครับ นี่ก็คือน้ำมันเชลเอสวันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่น้องคันใหม่กันก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมนะว่าจะให้ชื่ออะไรดีนะครับ เพราะว่าผมก็คิดไม่ออกนะว่าจะชื่ออะไรนะครับผมนะเป็น125ตอนนี้ ใจเนี่ยผมอยากได้สีดำแต่ถ้าเกิดว่าไม่งั้นผมอาจจะไปซื้อสีแดงให้มาเป็นสีแดงยกแก๊งนะครับผมนะก็คือเป็นแก๊งแดงในฝันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสีแดงก็ได้ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย ถ้าสีแดงคอมเมนต์มานะครับเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆอยากเอาสีแดงหรือว่าสีดำถ้าเป็นสีแดงก็คือจะแดงยกแก๊งทั้งโซนิกทั้งดีมทั้ง125นะครับแล้วอาจจะเป็น125คันใหม่ด้วยก็ได้ที่อาจจะซื้อในวัยนี้ถ้าเกิดว่าผมมีตังค์นะผมเป้าหมายผมปีนี้นะผมจัดรถ4คันแน่นอนเดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเจ้าคัน125กันนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนมานานหรือยังหรือว่ายังไงนะครับเพราะเขาบอกเป็นรถจอดแล้วรถจอดเนี่ยมันเสี่ยงมากๆนะครับผมนะไปเดี๋ยววันนี้เราไปเอารถกันก็คือรถอยู่ที่บ้านหลังเดิมนะครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ย มันเป็นรถใช้งานเลยนะแต่ขอบก็ดุ้งนะครับมันไม่ดุ้งหรอกเฟิร์นบอกว่าเฟิร์นไปลงหลุมมามันก็ไม่ดุ้งนะ ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเอารถกันครับไปลุย โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือจะเป็นโซนิกแล้วดีแล้วก็125เราอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ก็คือจะเป็นแดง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 ชีวิตกูมีแต่แดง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 นะผมนั่นนี่เกาะจนฝุ่นเกาะแล้วก็เพื่อนๆถามว่าสตาร์ทติดไหมสตาร์ทติดนะครับเพื่อนสตาร์ทติดแต่เราไม่รู้ว่า อ๋อผมรู้แล้วอะไรดัง นี่ไง คือผมคิดว่าชุดวาล์วดังครับเพื่อนแล้วพอเราสตาร์ทใช่ไหมมันก็สั่นแข้งแข้งแข้ง อ่ะโซนิกปกติ จบแล้วโซนิกปกติครับผมแค่น็อตหม้อน้ำมันหลุดแล้วนี่ก็เราก็จะเอาคันนี้ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับเพื่อนๆเอง เมื่อวานไปลองขับมาแล้วนิดนึงแต่น้ำมันมันรั่วอยู่นะครับนี่ เห็นไหม น้ำมันมันรั่วนะครับ จากตรงนี้ คือผมสั่งช่างเต้ไปแล้วนะครับ มันเป็นกองน้ำมันรถยนต์แล้วเขาก็ต่อเพิ่มมา เขาต่อให้ฉีดให้มันฉีดเต็มสายนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันตอนที่เราไปเปลี่ยนนะอันนี้เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันก่อนแล้วกันนะครับผมนับไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้รถของเราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็คือเราขับเปลี่ยนน้องดีไปเปลี่ยนนู้นจริงๆผมก็จะพามาจอดที่นี่หมดเลยแหละก็คือจอดไว้ในบ้านแล้วก็ผัดๆกันทำคลิปนะครับ แต่ตอนนี้คลิปไม่รู้จะทำอะไรดีครับเพื่อนๆอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราก็มาเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่บำรุง เราก็ไม่รู้นะว่าเราซื้อรถมาจากเจ้าของเก่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมเคยมีเพื่อนคนนึงนะครับ ที่แบบว่าซื้อมาแล้วนะครับเพื่อนๆพอเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ แล้วพอขับปุ๊บคือไปซัดกับเพื่อนมาตอนกลางคืนเนี่ย เด็กตาตอผมเองอะ ไปซัดกับเพื่อนมาตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ซัดจากที่ซื้อแล้วก็คือเขาอยู่ปทุมใช่ไหมแล้วเขาก็ซื้อที่ปทุมแล้วเขาก็ซัด แล้วพอมาที่นี่ครับสตาร์ทไปเติมน้ำมันไม่ถึง2กิโลจริงๆครับไม่ถึง2กิโลครับลูกติดแล้วเราก็แบบว่า รถเพิ่งซื้อมานะลูกติดแล้วเหรอสงสัยก็น่าจะว่าเพราะน้ำมันเครื่องไม่เปลี่ยนเดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันก็ใช้ของดีหน่อยนะครับเพราะว่ารถมันก็ค่อนข้างที่จะลูกมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็ใช้เป็นเชลแอดวานนะครับผมในกระป๋องละ200มันอยู่ที่อ่ะผมไปเปลี่ยนที่การมัน180ที่นี่250แต่ร้านช่างเต้ผมไม่รู้นะว่ากี่บาทนะครับไปเราก็จะเปลี่ยนการส่วนสภาพนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าอันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เก็บชุดสีนะชุดสีเนี่ยของเดิมที่ผมโพสในเฟซนะครับมันเป็นสีดำนะแต่อันนี้เนี่ยเป็นชุดสีแท้นะครับเพื่อนๆคือเขาเรียกว่าอะไรชุดสีแท้เนี่ยมันจะตรงรูทุกจุดใช่ไหมครับนะประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย แต่มันไม่สวยหรอกมันเป็นเขียวขี้ม้านะครับก็โดนเฟิร์นด่าแล้วก็ดูครับเพื่อนๆมีประเก็นนิดนึงนะครับมีประเก็นนิดนึงแล้วก็คาบูเนี่ยใช้เป็นคาบูเอ็นโปรนะครับผมนะก็เป็นควานปากแบบเต็มระบบนะครับแต่ว่ายังไงเราก็อยากแปลงหัวฉีดอยู่ดีนะผมคุยกับช่างเจแล้วแล้วมีคนบอกว่าพี่ครับ @BN99 ศูนย์รวมเกมครบจบทุกวงจรฝากถอนบริการรวดเร็วทันใจต้องที่นี่เลยและผมบอกเลยว่าใครไม่มีบัญชีธนาคารมีบริการฝากถอน True Money Wallet ด้วยและที่สำคัญเนี่ยเกมเขาอัปเดตใหม่ทุกอาทิตย์มีให้เลือกมากกว่าพันเกมใครคอเกมก็ไปเจอกันได้นะครับและที่สำคัญนี่อย่าลืมแคปหน้าจอนี้ไปหรือว่าบอกมาจากช่องอาโคยน้อยเพราะเขายังมีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่ม 20% และโปรโมชั่นจุกๆอีกมากมายเลยครับเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆสนใจอยากร่วมเล่นเกมก็ add ไปได้เลยครับผมที่ @BN เป็น ซีวาของอะไรครับคือมันไม่มีนะ ผมก็ไม่รู้นะผมนะมีคนบอกสีวาล์วมาเลคือส่วนตัวแล้วผมไม่รู้นะครับผมนะว่าเป็นสีวาล์วของอะไรนะครับแต่ช่างเต้บอกว่าวาล์วห่างนิดนึงก็เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนไปตั้งวาล์วที่ร้านช่างเต้กันนะครับแล้วก็เป็นถ้วยน้ำมันใส่นะครับเอ็นบอกว่าเด็กน้ำมันสุดๆไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันเลย โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้ผมถ่าย timelapse ผมคิดว่าจะได้เยอะที่ไหนได้ก็ผมได้2วิแต่เขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยคือเพิ่งประกอบนะครับแล้วก็น้ำมันคือวันที่ผมไปวิ่งที่ทริปกำแพงเพชรนะครับก็คือวันที่เขาประกอบเสร็จในวันนั้นแล้วก็เขาก็มา test ช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือขับได้ประมาณสัก ไม่น่าถึง100กิโลนะเพราะผมเอามาขับเนี่ยก็ประมาณสัก 20-30 กิโลแล้วเพราะผมเอาไป test มานะครับนี่ก็คือน้ำมันเครื่องไม่แห้งนะครับเพื่อนๆไม่แห้งนะก็คือเต็มปกตินะครับ ส่วนก็เยอะอยู่น้ำมันเครื่องคือเต็มกระป๋องเหมือนเดิมนะครับไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวนี้กัน เห็นปะเห็นไหมรอปะเพื่อนๆโอ้ยยังมีอยู่อีก โอเคนี่คือค้างๆอยู่นะครับไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน โอเคครับเพื่อนๆคือตอนนี้เราก็ซื้อกลวยมาแล้วนะก็คือ นี่เห็นปะ ใส่ของดีๆให้มันหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยว ใส่ของไม่ดีเดี๋ยวมันจะลำบากนะแต่จริงๆผมไม่รู้ว่าคลัตช์ลื่นหรือเปล่านะแต่มันดูไม่น่าลื่นหรอก ใส่ไปเลย เฮ้ยมันดูไม่ได้ด้วยว่ะ อ๋อมัน800มิลลิลิตรพอดีนะครับผมนะ800ก็ใส่ไปเลย เพราะว่าเวฟนี้ใส่800ป่ะหรือว่า1ลิตรคือผมไม่ชัวร์ว่าแต่น่าจะ800เลย น่าจะ800นั้นเดี๋ยวเราค่อยไปถามช่างกันนะผมนะว่าใส่เท่าไหร่เพื่อนๆว่าใส่800หรือใส่1ลิตรดีครับคอมเมนต์มาหน่อยเอ้ยว่ามันใส่เท่าไหร่แต่ผมว่าน่าจะ800นะ โอเคใส่ไปครับเพื่อนๆดีละ ใส่ของดีทั้งทีแต่ผมบอกเลยนะครับผมมีกลวยก็จริงแต่ผมไม่มี เขาเรียกว่าอะไรว่า ไม่มี ไขควง เอ้ยไม่ใช่ไอ้ที่นู้นนะครับที่เนี้ยเดี๋ยวเราจะใช้แบบนี้ขันเทนนะครับแล้วก็เราก็จะมี item อีกชิ้นหนึ่งก็คืออันนี้นะครับแล้วเราก็งัดเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เอ้ยทำให้ดูยากอีกจับคนเดียวด้วย ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็งัดเดี๋ยวเราจัดก่อน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทิ้งเลยเพราะตอนนี้ห้องเราก็เอาถังขยะมาไว้ให้ด้วยอ๋อเขาเอามาไว้ทุกห้องเลยนะ ดีดีดีเฮ้ยเราจะทำอะไรแล้วเนี่ยลืมแล้วครับอ๋อเอาอันนี้ไปเทนะครับ จริงๆอะเทไว้ในกระสอบทรายนี้ก็ได้แต่ว่าไม่ดีกว่านะครับ เรามาเทไว้ตรงนี้ดีกว่า อย่าดราม่าอย่าด่าผมนะผมเทในหลุมนะครับเพื่อนๆนี่ผมเทในหลุมนะครับอย่าว่าผมนะจ๊ะไอ้น้อง จบ โอเคครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้นะครับเพื่อนๆยังมาทักมาสั่งเสื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาวนะครับก็บอกเลยว่าใครใส่ก็เท่แน่นอนคือผมบอกเลยว่าเพื่อนๆเห็นในกล้องหรือว่าเห็นใน TikTok เห็นในเฟซเนี่ยมันอาจจะไม่สวยนะครับแต่ของจริงผมบอกเลยว่าสีสดและงานดีมากๆครับเพื่อนๆผมไม่อยากจะโชว์ของตัวเองนะแต่ผมเนี่ยด่าคนออกแบบไปหลายรอบมากนะผมพูดตรงๆเลยว่าผมอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่ผมเน้นสีสันนะเพื่อนๆผมไม่ได้เน้นแบบว่า clean clean นะคือของโก๋นิวเนี่ยจะ clean clean แต่ของผมเนี่ยเราจะเน้นแบบแนวฉูดฉาดนะครับก็คือใส่ได้ทุกวัยนะครับใส่แล้วมันแบบมันดูดีอ่ะมันมีระดับอ่ะแค่นั้นแหละนี่นะครับส่วน คอท่อนะครับช่างเต้บอกว่าลูกใหญ่เกินไปแต่เรารอเป็นของพี่เกมบางกรรมก่อนนะครับรู้สึกว่าวันนี้ผมเห็นเขาโพสต์อยู่ว่าสเต็ป35อก38ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับส่วนโช้ค APN นะครับเป็นโช้ค SNP หรือว่าอะไรนี่แหละเป็นของแท้นะ เพราะผมรู้สึกว่าเป็นของแท้เพราะว่าขอบเราก็จะเป็น S ตรองนะครับแต่เราก็อยากสั่งซื้อ ขอบใหม่เหมือนกันเป็น Super Deck นะครับที่เราไว้ใจอยู่เราใช้ Super Deck นะอันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหลักๆก็เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูแล้วกันก่อนที่เราจะแต่งนะครับก็จะมาสภาพนี้เลย นะขอโทษโคตรเบ้งอะครับเพื่อนๆเนี่ย คือผมอยากให้ทำผมเท่านี้จังวะ เกินต้านนะครับผมนะส่วนเพื่อนๆอยากให้แต่งอะไรก็จัดมาได้นะครับ ส่วนประกับก็รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนเป็นของดีมาหมดแล้วนะคลัตช์ส่วนคลัตช์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคลัตช์แบบนี้มันโอเคไหมหรือว่ายังไงนะครับ ดุมก็น่าจะเป็นดุมแท้แท้ทุกอย่างนะครับ ขอบล้อยางก็ยางของดีนะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูแล้วกันเพื่อนๆ คันเกียร์ก็จะเป็นแบบตัดข้างหลังออกแล้วก็ปาดเก็บเนี่ย งานก็ค่อนข้างละเอียดอยู่นะ เก็บมาละเอียดอยู่นะครับ ดูดิ มันไม่ใช่เป็นคันที่แบบฉาดอะไรนะครับเพื่อนๆคือเก็บมาดีแต่ชุดสีเนี่ยเขาเปลี่ยนเพราะตอนแรกมันเป็นสีดำสเตอร์เป็น15 26นะครับ arm เป็น arm เดิมเดี๋ยวเราจะซื้อ arm ปาวานกัน arm ปาวานน่าจะ work นะครับ ชุดสีเดี๋ยวเราจัดใหม่ให้ใหม่แล้วกันเพราะว่าอันนี้เฟิร์นด่าอยู่นะครับเฟิร์นบอกซื้อมาทำไมแต่เฟิร์นเขาไม่รู้นะว่าเครื่องเนี้ยถ้าทำมันกี่บาทนะครับเพื่อน ก็แบบว่าซอฟเฟิร์นด่าซื้อมาทำไมไม่คือไม่อย่าง ก็ผมบอกเลยนะครับ การที่เรามีคนบ่นสักคนเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาไม่บ่นก็คือเขา ไปบ่นกับคนอื่นแล้วนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และใครอยากให้แต่งเป็นแนวไหน แนวแว้นหรือว่าแนวตลอก็คอมเมนต์มาเพราะว่าสเต็ปนี้ก็ถือว่าขับดันโลได้โอเคอยู่เพราะเมื่อวานผมก็ไปขับดันโลอยู่นะครับเพื่อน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 ก็คงจะดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและใครจะอุดหนุนเสื้อทักแชทได้เลยนะจ๊ะ